รธิดาพัชรวีรพงศ์คนนี้นี่แหละ เขาดีกับผมมาก ผมโชคดีนะครับ ผมไม่รู้นะโมรักผมหรือเปล่า หลายคนนะครับ คนที่เขาไม่ชอบผมก็เป่าประกาศออกสื่อบอกว่า โมเลิกคบกับผมแล้ว ไม่รักผมแล้ว แต่เชื่อไหม ว่าผมมีของแทนใจของผม โมทิ้งของแทนใจไว้ให้กับบ้านผมเนี่ย ไว้ให้กับถึง2ชิ้นใหญ่ๆ1ภาพวาดบนหัวนอนผม2ข้างล่างเป็นทีวีที่โมซื้อให้ผมใหญ่มาก ซื้อให้กับคุณพ่อผม ผมกับคุณพ่อโมกับคุณพ่อผมก็ค่อนข้างที่จะสนิทกัน ในระดับหนึ่ง นะครับ สวัสดีครับพี่แพรสวัสดีครับสวัสดีครับคุณแพร นั่นแหละครับ ผมโชคดีที่ผมยังนี่คือถือว่าโชคดีนะที่ยังมีของแทนใจและยังมีของแทนใจอะไรอีกเยอะแยะมากมาย นะครับ ให้กับผมได้คิดถึงโมบ้าง ผมยังมีภาพถ่าย ที่บอกที่ใครบอกหลายๆคนที่เป็นเพื่อนสนิท สนิทนักสนิทหนารักนักรักหนา ผมมี หลายอย่างนะครับ พวกมึงบอกว่ามึงรักโมมึงเพื่อนโมแต่มึงกลับมาบอกกับคนอื่นว่า โมเนี่ย ไม่คบกูแล้ว <laughs> มึงเป็นเพื่อนแบบไหนกันวะ คนที่เขาจะบอกว่าเขาไม่รักกูแล้วหรืออะไรเงี้ยไม่ใช่มึงมันต้องเป็นโมพูดเว้ย ไม่ใช่พวกมึง แล้วกูจะรักกันไม่รักกันทำไมกูจะต้องมานั่งเชื่อพวกมึงด้วยกูไม่สนใจ แล้วกูรู้ด้วยนะว่าใครพูดกูบอกให้ ผมรู้หมดนะครับ ไหนรักอะ เจอไอ้แจ้วพูดจาสวยงามอยู่ในรายการ คือถึงเวลาตอนช่วงข่าวโมขึ้นค่าตัว มึงว่าทุกคนคิดว่าไงครับ ออกอีเวนต์คิดค่าตัว ค่าตัวมันมีอยู่แล้วเพราะว่าเขาก็ต้องได้เงินเนาะเขาก็ต้องได้แต่ว่า ขึ้นค่าตัวด้วย ขึ้นค่าตัวด้วย นะฮะ อีกคนหนึ่งก็บอกสนิทก็กูบอกผมเคยบอกทุกคนแล้วว่าคนพวกนี้นะมันเข้ามาทีหลังชีวิตของโม มันเข้ามาทีหลังจริงๆเพราะหลังๆมาเนี่ยโมเนี่ยมันงานมันน้อยโมก็เลยจะต้องให้แอนนาเนี่ยนะฮะ ให้แอนนาเนี่ย หางานให้ทำหน่อยเพราะดาราสมัยนี้เนี่ย มันจะต้องควบคู่ไปกับพวกโซเชียลด้วย TikTok ด้วยอะไรหลายๆอย่าง เข้าใจไหมครับแต่โมมันมามันเป็นแบบ มันก็เหมือนผมเนี่ยถ้าเกิดไม่มีใครสอนให้ผมเล่น TikTok ผมก็เล่นไม่เป็น ก็เลยตรงนี้ให้ตรงนี้และแอนนาล่ะเพื่อนพวกเพื่อน LG เขาเยอะ เขาก็ดึงมาด้วยกัน จริงอยู่สมัยเรียนเนี่ยเรียนห้องเดียวกัน แต่มันก็ไม่ได้สนิทขนาดนั้นไม่ได้มาคุกคีกันเข้าใจปะ ไม่ได้คุกคีเหมือนกับผม ผมก็ไม่ได้พูดเพื่อจะบัฟใครหรอกนะผมไม่ได้พูดเพื่อจะบัฟใครแต่ผมพูดว่าผมอะสนิทจริงๆ จริงๆนะฮะ แต่หลังๆมาผมเกเร พวกมันก็เลยได้เข้าไปอยู่ในชีวิตโอเคมันก็เป็นเพื่อนกันน่ะมันก็เลยเริ่มสนิทกัน คนอื่นมันก็เริ่มมาประจบประแจงโมกันน่ะมันก็เลยแบบเหมือนสนิทกันมันก็เท่านั้นน่ะประจบประแจงอะไรเงี้ย พวกมึงอ่ะได้เคยอยู่ชีวิตกูกับโมเนี่ยมึงรู้ป่ะกูอยู่กับโมมากันเนี่ยนะครับผมจะบอกให้ อดมื้อกินมื้อกันก็มี ไม่มีตังกินข้าวกันก็มี ตังเติมน้ำไม่มีตังข้าวไม่เป็นไรไม่มีตังเติมน้ำมันที่จะออกไปกินข้าวกันก็มี ผมผ่านชีวิตตรงนั้นมากันแล้ว แบ่งเงินกันใช้ก็มี ร้องไห้ด้วยกันก็มี พาเพื่อนไปโรงพยาบาลก็มี เพื่อนคิดสั้นก็มี ผ่านมาหมดพวกมึงมีตรงไหนพวกมึงมีดีแต่ประจบกันเข้าใจป่ะพอถึงเวลานะมึงไม่เอื้อกันมึงไม่พูดยังไงก็ได้ให้โมมันเสียหายอะไรขนาดนั้นไม่เข้าใจ แม้กระทั่งโมมันเสียไปแล้วมึงก็ยังพูดให้มันเสียหายได้เก่งกันมากเลยนะ พูดแบบ มึงลืมไหมว่าเพื่อนเป็นผู้หญิงเพื่อนเป็นนางเอก จริงมันเคยไปฉี่แบบนั้นแบบนี้แต่ มึงก็ต้องพูดในอีกมุมหนึ่งด้วย นะฮะ ทั้งหมดเลยงูพิษทั้งนั้นเลย ปากบอกรักแต่การกระทำแม่งบอกเกลียดเลยนะบอกให้ทำแบบนี้มึงไม่คิดว่าโมมันจะเสียใจเหรอวะที่โมมันยืนอยู่ข้างๆเป็นวิญญาณ มันไม่เสียใจเหรอวะ เสียใจที่ได้รู้จักพวกมึงไงกูบอกให้ กูยังเสียใจแทนโมเลย แล้วกูจะไม่คุยด้วยนะอีต่อไปกูบอกให้ ไม่คุยมึงไม่มีผลอะไรกับพวกกูเลยจะบอกให้ ต่างคนต่างอยู่ ชีวิตใครชีวิตมันกูบอกให้ จริงๆสวัสดีครับพี่กินหนุ่มกันสวัสดีครับผมโกรธมากนะผมรู้สึกเสียใจมากผมเสียใจจริงๆนะพอเมื่อวานพี่เอกไม้กระดกอ่าน บทความ ในเขาเรียกผมก็พูดไม่เป็นทางกฎหมายนะฮะ ประมาณนี้ขอบคุณนะครับพี่มนัสนันขอบคุณนะครับ ขอบคุณป้าป่านะครับผมเมื่อกี้ ประมาณนี้เลยนะครับประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมก็ปรับโหมดก่อนนะครับเพราะว่า ขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณนะครับที่เป็นกำลังใจให้กับแปะนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับนี่ผมพูดจากใจนะครับผมไม่ได้พูดเอากระแสหรือผมไม่ได้พูดเพื่อจะให้เป็นข่าวหรือใดๆทั้งสิ้นไม่เลยแต่มันเป็นความรู้สึกของผมและนี้เป็นช่องทางของผมที่ผมจะสามารถสื่อสารให้กับคนที่รักโมได้และคนที่รักผมได้ นะครับผมพูดจริงๆเลย นะครับใครจะรู้สึกเหมือนกับผมไหม แล้วแต่ ใช่คุณนัทนะครับ รอต่อไป วันนี้ทาง DSI ได้มีการเลื่อนนะครับเลื่อนแบบยังไม่มีกำหนดนะครับไอ้การว่าไม่มีกำหนดแสดงว่ามันก็ยังมีกำหนดอยู่เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นรอก่อนมันเขามีขั้นตอนอ่ะผมไม่ได้อาจที่จะล่วงรู้ได้ว่าขั้นตอนของทาง DSI หรือว่าคือทาง DSI อ่ะท่านน่ะ ผมว่างานท่านเยอะมากนะครับแล้วแบ่งออกมาเป็นกลุ่มๆแบ่งออกมาเป็นใครรับหน้าที่แบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับรอนะครับรอจริงผมยังมีความหวังกับทาง DSI อยู่มากๆนะครับและผมก็ยังเชื่อมั่นนะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยครับสวัสดีพี่คุณมดด้วยนะครับ สวัสดีคุณหวานเย็นนะครับ อีกอย่างหนึ่งนี่มีพี่หวานเย็นพูดถึงเรื่องอะไรรู้ป่ะ กรรมติดจรวด สาธุสาธุสาธุ ขอยกมือท่วมหัวเลยครับขอให้เวรกรรมแม่งทำงานจริงๆนะครับใครนะครับทำอะไรนะครับโมมึงไม่ต้องทำอะไรมึงอยู่เฉยๆเลยผลของการกระทำไม่มีทุกคนจริงๆสาธุสาธุสาธุ เพียงเพียงเพียงเลยผมบอกอย่างนี้เลยผลของการกระทำนะผมโมเนี่ยเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนเดียวตัวเล็กๆคนเดียวจริงๆมันตายไปแล้วก็ยังรังแกมันไม่เลิกเลย ใจร้ายกันมากเลยอ่ะนะครับใจร้ายกันมาก ใช่ไหม ทุกคนถ้าทุกคนเจอแบบนี้ทุกคนจะรู้สึกยังไง ใช่ไหมครับพี่มดขอบคุณมากครับพี่อูบอกว่าพี่อูบอกว่าอนุมันเที่ยวที่นี่เราติดตามเล่นขาดโอเครอติดตามนะครับรอติดตามแล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับกำลังใจผมก็จะพูดเรื่องโมเนี่ยนะครับสอดแทรกมาทุกวันในการที่ผมจะมาไลฟ์แบบนี้ผมกลัวทุกคนแบบอันนี้นะผมอินจริงๆแต่ว่ามันเป็นแบบ toxic หน่อยๆ toxic ตรงไหน toxic ตรงที่ผลของการกระทำของคนแต่ละคนโอเค ลอยหน้าลอยตากันไป ว่ากันไปผมไม่เอ่ยโอ้ขอบคุณมากครับพี่พุดดิ้ง ลอยหน้าลอยตาไป เอาเลยตามสบาย นะผมไม่เอ่ยชื่อใครด้วยนะครับผมตอนนี้ไม่รู้หรอกกูจะยืนอยู่คนเดียวใครจะมาหมายหัวกูไว้อะไรเงี้ยก็เอาเลยนะครับชีวิตผมผ่านอะไรมาเยอะแล้วนะครับ ชีวิตผมผ่านอะไรมาเยอะก่อนที่ผมจะเข้ามาเนี่ยมาเอ่ยมาประกาศตัวนะผมว่าผมเนี่ยนะ จะยืนอยู่ฝั่งข้างบ้านของพระอาทิตย์เพราะผมเชื่อว่ามันไม่ใช่อุบัติเหตุ ผมนะถามคุณพ่อผม ผมถามพ่อผมว่า สวัสดีครับพี่วันสุรี คุณพ่อ ลูกจะ ออกทีวีแล้วนะลูกจะบอกแล้วนะว่า ลูกจะปรับอากาศแล้วนะว่ามันไม่ใช่อย่างนี้พ่อแต่ว่าเขามีคนเตือนลูกมาว่า ระวังจะไม่ปลอดภัยอย่างงู้นอย่างนี้นะ คุณพ่อผมพูดว่าไงป่ะ เอาเลยลูก อาย เจ็บหัวใจแก จะร้องไห้ เอาเลยเอาเลยลูกทำให้โมมัน สงสารโมมันลูกสงสารมันจริงๆ ทำเพื่อมันเถอะลูกเอ้ยเพื่อนกันเพื่อนกันต้องไม่ทิ้งกันพ่อผมพูดแบบนี้ แจ๋วเลย เพราะพ่อผมเขาก็รู้จักกันกับโม นะฮะ พ่อผมเคยไปบ้านโม เคย สนิทกันเคยคุยกัน สนิทกันไม่สนิทก็ซื้อถึงขั้นซื้อทีวีให้เครื่องหนึ่งอะ สมัยก่อนนะบลาเวีย ขนาดประมาณ45 ไอ้50 นิ้ว50 นิ้วสมัยก่อนก็เกือบแสนอยู่นะ ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็ พ่อผมเอาเลย เพราะว่าผมกลัวพ่อผมก็จะเดือดร้อนด้วยถ้าเกิดอะไรขึ้นผมกลัวว่าคุณพ่อจะเดือดร้อนด้วยผมก็เลยไปขออนุญาตคุณพ่อก่อนไปปรึกษาเขาอะไรเงี้ย แล้วผมก็เลยประกาศตัวเลยว่ามันก็เลยออกมาหน้าสื่อก็เลยมามันก็เลยกลายเป็นว่าสื่อให้ความสนใจผมนู่นนี่อะไรเงี้ย ก็เลยหลายๆคนก็มองว่าผมหิวแสงอะไรเงี้ยใช่ผมหิวแสงมากนะฮะผมหิวจริงๆเพราะว่าผมต้องการประกาศ ว่าผมมีจุดยืนของผมว่า โมไม่ได้ยืนอยู่คนเดียวนะ โมมีผมอยู่ตรงนี้นะ โมมีกูมึงมีกูอยู่ตรงนี้นะมึงเพื่อนเอ้ยอะไรเงี้ยผมเพื่อนผมอะนะถามถึงโมประจำว่า ชาตินี้ เราจะได้มีโอกาสเจอกันอีกไหม เมื่อไหร่ นะครับ โอเคนะครับเปลี่ยนโหมดหน่อยนะครับผม มาสวัสดีครับผมสวัสดีนะครับขอให้ทุกคนนั้นเป็นกำลังใจให้กับแป๊ะซาแล้วก็แตงโมภัทรธิดาพัชรวีรพงศ์ด้วยนะครับผมนะครับ จริงๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยจริงๆนะครับ โอเคนะครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยมากๆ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 มากที่สุดในโลกเลยขอบคุณจริงๆนะครับ ผมรักมันจริงๆนะครับ ผมยังมีอะไรที่ยังรู้สึกผิดกับโมอยู่ที่ผมยังไม่มีโอกาส ได้ขอโทษนะครับ ใครที่มีคนที่รักอยู่ตอนนี้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนหรือใครก็ตามที่ยังติดใจคาใจอยู่รีบนะครับ มีอะไรคาใจต้องรีบพูดผมบอกให้เลย ไม่งั้นจะเสียใจกว่านี้เสียใจมากกว่าที่เสียมันไปเพราะว่าเสียใจมากกว่านั้นก็คือการเสียใจครั้งนี้ยังไม่เคยได้ขอโทษยังไม่ได้เคยบอกโมเลยนะครับ ว่า กูรู้สึกยังไง นะครับเป็นประสบการณ์ในชีวิต เป็นบทเรียนในชีวิตที่มีอะไรต้องรีบพูดรีบบอกรีบกอด รีบพูดซะจริงๆนะครับ ประมาณนี้ขอโทษนะครับที่ทำให้รู้สึกเศร้าๆขอโทษขอโทษมากๆเลยนะครับเดี๋ยว มาเปลี่ยนเรื่องคุยกันดีกว่า นะครับขอบคุณทุกคนนะเปลี่ยนเรื่องคุยเปลี่ยนเรื่องคุย นะครับ ผมให้ยังมีเสี้ยววินาทีหนึ่งสักนิดหนึ่งก็ยังดีที่ยังได้คิดถึงโมนะครับผมโอ้ขอบคุณมากเลยครับคุณนัทขอบคุณจริงๆอ้าวโอเคเป็นกำลังใจให้กับโมด้วยทุกวันนี้ผมก็ทำบุญแทบจะทุกวันเลยนะครับอาทิตย์หนึ่งผมทำประมาณ 5-6 วัน ทำบุญทุกวันเลยแล้วก็ทำบุญให้กับโมถึงไม่ถึงไม่รู้อะโมมานับถือคริสต์เนาะแต่ว่าไม่รู้อะขอบคุณมากครับสำหรับของขวัญนะครับ สำหรับยัน ไม่รู้เหมือนกันว่าจะถึงไหมแต่ว่าใจเราให้โมอยู่แล้ว นะครับอ่ะโอเคโอเคขอบคุณมากขอบคุณมากครับ มากลับมาสู่โหมดดีกว่าโหมดที่ นี้นะครับผมโหมดที่ รอติดตามนะครับเราติดตามข่าวจริงๆ <laughs> เปลี่ยนอารมณ์หน่อย <laughs> กอดกอดกอดรักครับผมรักผมรักทุกคนผมก็รักโมแล้วก็ผมก็รักทุกคนที่รักผมแล้วก็รักโมนะขอบคุณมากๆเลยที่รักโมนะครับขอบคุณจริงๆนะครับผมเอาละเอาละนะเอาละเอาละเอาละนะผม <laughs> ขอบคุณครับผมขอบคุณมากเลยครับผม ว้าว <laughs> โอเคโอเคขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆเลยผมไม่รู้จะพูดอะไรละ นะครับอ้าวเดี๋ยว ผมขอ PK หน่อยดีกว่า รอบนึง เพราะว่าเปลี่ยนอารมณ์ผมหน่อยเดี๋ยวกลับมาคุยเรื่องนี้ต่อ เดี๋ยวผมขอดูน้อง